สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามทีมชาติไทยกันต่อนะครับต้องบอกเลยนะครับเราเตรียมมาสะเทือนเอเชียกันต่อนะฮะเพราะว่าการแข่งขันของทีมชาติไทยเนี่ยหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจอาเซียนไปแล้วเนี่ยนะครับเรามีโปรแกรมเดินทางเข้าสู่เอเชียนคัพแล้วนะครับในรอบคัดเลือกที่จะไปเตะกันที่ซาอุดิอาระเบีย 2027 นั่นเองนะครับแต่ว่ารอบคัดเลือกเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในเกมนัดเหย้าและก็นัดเยือนนั่นเองนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าแต้มนะครับที่เราเสียไปเนี่ยนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยถ้าเทียบกับแต้มที่มันจะเกิดขึ้นในการแข่งขันเอเชียนคัพนะครับโอ้โหมันคนละเรื่องคนละราวเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทีมชาติไทยของเรานะครับจะต้องโฟกัสเนี่ยก็คือเกมที่จะมาถึงมากกว่านะครับแต่ไล่เรียงอย่างนี้แล้วกันตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยอันดับอาจจะร่วงมาหน่อยแต่ไม่ต้องตกใจครับนะฮะเพราะว่าอันดับเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าหากว่าทีมชาติไทยของเรานะครับบวกแต้มเพิ่มได้แค่นัดเดียวในเอเชียนคัพฮะทุกสิ่งทุกอย่างครับมันกลับคืนมาหมดเลยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโปรแกรมสำหรับทีมชาติไทยปีนี้โคตรสำคัญครับมาย้ำกันอีกทีนะครับว่าเราอยู่สายไหนกับใครกันบ้างนะครับทีมชาติไทยครับจะอยู่กลุ่ม D ครับร่วมกับเติร์กเมนิสถานครับไชนีสไทเปครับแล้วก็ศรีลังกานั่นเองนะฮะขณะที่คู่รักคู่แค้นของเราปากแจ๋วเนี่ยนะครับเวียดนามครับอยู่ในกลุ่ม F ครับกับมาเลเซียเนปาลและก็ลาวบอกได้เลยว่าของเขาก็ไม่ง่ายเดี๋ยวมาเลเนี่ยตัวโอนมาอีกเยอะแต่ของเวียดนามเนี่ยมีปัญหาเรื่องตัวโอนเหมือนกันถ้าจะโอนก็ต้องโอนมาแต่ผมคิดว่าเป็นงานที่ยากของพวกเขาในระดับเอเชียเช่นเดียวกันนะครับแต่เดี๋ยวว่ากันมาดูของทีมชาติไทยกันก่อนดีกว่านะครับต้องเรียกได้ว่าจากอาเซียนสู่เอเชียครับคราวนี้ต้องสะเทือนของจริงทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับก็อยู่ในท็อป100ขณะที่เติร์กเมนิสถาน 143 ไชนีสไทเป 165 ศรีลังกา 200 โน่นนะครับแล้วมันเป็นเกมเหย้าเยือนนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับแต่ละนัดแต่ละเกมตัวคูณในระดับภูมิภาคในระดับทวีปเนี่ยมันต่างกันนะฮะคือในอาเซียนเนี่ยมันคูณอาจจะนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าในระดับทวีปเนี่ยมันเหมือนกับฟุตบอลยูโรครับมันคูณ25คูณ30อะไรประมาณนั้นเลยนะครับก็อยู่ที่รอบคัดเลือกรอบ final อะไรอย่างนี้ไปนะครับและคราวนี้ครับถ้าทีมชาติไทยโฟกัสดีๆ6นัดนี้เนี่ยบอกเลยครับฟีฟ่าแต้มพุ่งกระฉูดคือเข้าใจได้ครับว่าสิ่งที่มันผ่านมาเนี่ยมันโอ้โหมันดูมันลบมานะขนาดอาเซียนมันยังไม่ผ่านแต่บอกได้เลยครับว่าโปรแกรมเนี่ย เอเชียนคัพเนี่ยหลายๆทีมเนี่ยมากอบโกยตรงนี้ ซึ่งแน่นอนล่ะครับไม่ว่าจะเป็น FIFA Day หรือว่านอก FIFA Day นะครับตัวคูณมันน้อยครับค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยมันแทบจะไม่ขยับเลยนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าทะลุพุ่งกระฉูดแล้วครับและสำหรับทีมชาติไทยนะครับถ้าเราเก็บได้ทุกนัดนะย้ำว่าทุกนัดนะครับถ้าชนะทั้งหมดเนี่ยซึ่งมันก็เป็นเป้าหมายนะครับผมว่าไม่ใช่ก็ต้องใกล้เคียงเนี่ยเราจะเก็บแต้มไปได้บวก40นะฮะจะ40เท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันนะครับนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่ทีมชาติไทยเราจะต้องโฟกัสมากกว่าสำหรับเกมแรกในศึกเอเชียครับไทยครับจะเล่นในบ้าน 25 มีนาคมครับเจอกับศรีลังกาอ่ะดูกันเลยดีกว่าว่าเจอศรีลังกาเนี่ยคำนวณแต้มมันยังไงนะครับถ้าเราเล่นในระดับทวีปในรอบคัดเลือกมันจะคูณ 25 ก่อนนะครับก่อนที่จะไปรอบสุดท้ายเนี่ยถ้าชนะแมตช์หนึ่งนี่หูแต้มพุ่งเป็น10นะคูณ 35 นะครับไทยครับชนะศรีลังกาบวกไม่เยอะบวก 4.48 นะครับอันนี้ก็มีบวกลบขึ้นลงแล้วแต่สถานการณ์นะครับแต่เสมอลบ8ครับคูณ2บอกได้เลยมันถึงบอกไงมันพลาดไม่ได้สักนัดไอ้6เกมเนี้ยมันพลาดไม่ได้สักเกมแต่ถ้าแพ้ศรีลังกาลบ20ผมละบอกเลยครับโอ้โหถ้าอันนั้นเนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่าโค้ชไม่เหลือโค้ชไม่เหลือนะครับแต่ละเกมนี่โหดจัดนะครับนัดที่2เราไปเยือนเติร์กบอกได้เลยว่าเกมนี้สำคัญสุดๆครับยังไงก็แล้วแต่เกมเยือนยังไงต้องชนะนะครับคือค่าสัมประสิทธิ์บวกถึง 8.70 ครับคือมันต้องเก็บทุกนัดจริงๆครับมองภาพออกไหมฮะเพราะว่าถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหจินตนาการไม่ออกเลยครับว่าลบนี่มันจะไปขนาดไหนลบ16กว่าเนี่ยนะครับอ่ะแต่ก็นั่นแหละครับตามที่บอกว่าในรอบคัดเลือกมันควรจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะส่วนอีกเกมหนึ่งก็คือการเจอกับไต้หวันถ้าชนะเนี่ยเราก็บวกถึง 7.15 กันเลยทีเดียวนะฮะและถ้าแพ้ก็ลบถึง 17 นะครับเพราะฉะนั้นทุกเกมมีความสำคัญแค่เสมอมันก็ไม่ได้แล้วจริงๆนั่นเองนะครับต้องชนะรวดอันเนี้ยเป็นบทพิสูจน์และความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ซึ่งมันจะเป็นคำตอบนะครับว่าอิชิอิเนี่ยศักยภาพเนี่ยพาทีมชาติไทยไปได้ถึงขนาดไหนกันแน่นั่นเองนะฮะขณะเดียวกันครับอย่างที่บอกว่าทีมชาติเวียดนามเนี่ยอยู่ในกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม F เวียดนามมาเลเซียเนปาลและก็ลาวนะครับโอ้โหเจอแค่มาเลเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสถานแน่ตอนถึงตอนนั้นเนี่ยคุณจะก้าวข้ามนะครับในกลุ่มนี้ไปได้อย่างไรเพราะว่าในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเขาเอาทีมเดียวครับตอนนี้โควต้ามันเหลือแค่6ทีมนั่นหมายความว่ากลุ่ม A ถึงกลุ่ม F ได้แค่สายละทีมนะครับไม่มีอันดับ2ที่ดีที่สุดครับโอ้โห ขนลุกแทนเวียดนามบอกเลยงานนี้ แชมป์อาเซียนตกรอบเอเชียเอาสิเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรือไม่ต้องติดตามแต่ที่สำคัญครับตอนนี้คอมเมนต์ในบ้านเรานี่โอ้โหลุมสาบแช่งแล้วบอกว่ามาแชมป์อาเซียนแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปตกรอบเอเชียจะได้ฮากากฮาทีหลังดังกว่าว่างั้นเถอะโอ้โหนี่คือต้องบอกว่าคอมเมนต์มาทรงนี้จริงๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่อะไรครับคือมาใส่ไทยก่อนไงชนะไม่ว่านะครับแต่อย่ามาหยามนี่แหละโซเชียลไทยก็ทัวร์ไปลงฝั่งนู้นโอ้โหต้องบอกว่าซัดกันนัวนะฮะอ่ะนี่แหละมันคือโปรแกรมการแข่งขันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอีกแค่2เดือนข้างหน้า 2-3 เดือนข้างหน้านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องโฟกัสกันดีๆครับแต่เวียดนามเขาก็ยังพูดนะว่าไอ้ไฟเนี่ยเขาต้องการที่จะก้าวข้ามแล้วก็ขึ้นสู่ระดับเอเชียจริงๆนะครับอย่างปรมาจารย์ปาร์คฮังซอเนี่ยเขาบอกว่าก็ยินดีนะฮะกับทีมเวียดนามที่คว้าแชมป์มาได้แต่สุดท้ายแล้วผู้เล่นแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนทีมงานเนี่ยก็คงจะต้องโฟกัสในระดับเอเชียที่มันก้าวไกลกว่าระดับอาเซียนต้องตั้งเป้าหมายในเวทีระดับเอเชียเชื่อว่าทุกคนทำได้จะคอยสนับสนุนแล้วก็ติดตามฟุตบอลเวียดนามมาเสมอก็ต้องยอมลุงปาร์คแหละเพราะว่าตอนนี้แกก็เป็นตำนานที่นู่นไปนะฮะก็ต้องอยู่ที่นู่นยาวๆนะครับเพราะว่าคงจะไม่ไปไหนแล้วนะฮะด้วยอายุอานามต่างๆน่าจะบริหารทางด้านของเวียดนามไปแล้วนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งครับกระแสตีกลับครับแสกหน้าหน้าแหกเลยครับแฟนบอลอินโดเดือดหลังสมาคมเนี่ยสั่งปลด ชิน แตยังเฮดโค้ชทีมชาติของเขาจากกรณีสหพันธ์ฟุตบอลอินโดหรือว่า PSSI แถลงแยกทางกับชิน แตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ทำผลงานตกรอบนะครับไม่ตรงตามเป้าแต่เอาจริงๆนะเกินไป เอาเด็กมาแข่งตกรอบแล้วด่าโค้ชไล่โค้ชออกอย่างเนี้ยมันเหมือนรอจังหวะพอดีอะครับแฟนบอลเลยก็ตีแสกหน้าเลยครับบอกว่าเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะนะครับคอมเมนต์ส่วนใหญ่นี้ไปในทิศทางเดียวกันหรือเรียกว่ามติเป็นเอกฉันท์ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจแบบนี้มองว่าชิน แตยังเนี่ยเข้ามาช่วยยกระดับให้อินโดนะครับตลอดระยะเวลาที่เข้าคุมทีมจนกลายเป็นที่รักของแฟนบอลแล้วคุณทำอย่างนี้เหรอ ว่าฉันเชียวนะฮะนอกจากนี้ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารงานภายใต้การคุมของเอริกตอเฮียนะครับในสมาคมฟุตบอลด้วยนะครับว่าบริหารจากยุคใหม่เนี่ยกลับไปสู่ยุคเดิมหรือเปล่านะครับมันไม่โอเคนะครับผมว่าน่าจะเป็นอารมณ์แฟนบอลด้วยส่วนหนึ่งนะครับทั้งนี้ครับอินโดนีเซียเพิ่งจะต่อสัญญาใหม่กับชิน แตยังไปจนถึงปี 2027 อย่างไรก็ตามการพาทีมไม่เป็นที่น่าพอใจของทางสมาคมก็เลยนำมาสู่การปลดนั่นเองนะครับโอ้โหและที่สำคัญล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับก็รายงานไปแล้วนะครับว่าแพทริก ไคลเวิร์ตตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับจากบาร์เซโลนาเซ็นสัญญาคุมทีมชาติอินโดนีเซียแล้วเซ็น2ปีพร้อมออปชั่นบวกเพิ่มอีก2ปีเปิดตัว12มกราคมที่อินโดล่ะครับโอ้โหงานเร็วงานไวเหมือนคิดมาแล้วนะฮะเหมือนคิดมาก่อนรอเปิดเผยอย่างเดียวนะครับแต่ก็ต้องบอกครับว่าแพทริก ไคลเวิร์ตเนี่ย ตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็มาคุมเหล่านักเตะที่มาจากเนเธอร์แลนด์ทั้งหมดนะฮะก็ต้องบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับแล้วศักยภาพสู้ชิน แท ยังได้หรือไม่ต้องไปวัดกันในการแข่งขันนั่นเองนะครับและฟุตบอลโลกสำคัญนะถ้าตกรอบขึ้นมาบอกได้เลยครับว่า เดือดทั้งประเทศนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ